Hashtag switch. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะความสุขของชีวิตคนเราในแต่ละคนเนี่ยนะคะ มันแตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนมีความสุขที่ได้ช้อปปิ้ง บางคนมีความสุขที่ได้ออกเดินทางนะคะ บางคนอาจจะมีความสุขที่ได้ทำงาน แต่สำหรับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ ความสุขของเขาอยู่ที่บ้านค่ะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่เป็นความสุขที่ล้นเต็มหัวใจนะคะ ความสุขที่ว่านี้ก็คือการที่เขาได้ทุ่มเทดูแลครอบครัวที่เขารักค่ะ จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้ากับ Hashtag Switch ค่ะ Hashtag switch. Hashtag switch. แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ น้องแพทณปภา
สวัสดีค่ะพี่จ๋าค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะสวยงาม มาคุยกับแพทถึงตั้งแต่ตอนเด็กๆหน่อย ชีวิตแพทเนี่ยสลับซับซ้อนมากเลยอะเป็นยังไงไหนไห่นลองเล่าให้พี่ฟังสิว่าเป็นยังไงตอนเด็กๆครอบครัวอะไรยังไง
ใช โอ้ คือเป็นเด็กที่ไม่เอาอะไรเลยพี่จ๋าเอาอยากเล่นอยากแบบปั่นจักรยาน
อ่า
บี เอ็ม เอ็กซ์
อืมอืมอืม
อยากแอลผู้ชายในซอย <laughs> ว่า เฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้อย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้จริงๆแล้วแม่เขาถึงขนาดแบบแพทมันใช่ป่ะแล้วนี่ลูกสาวแล้วเหรอ
แอลผู้ชายในซอย อ่าอ่า
เขาเลยตัดสินใจแบบให้เรียนทุกอย่างเลยเพื่อเสริมสร้างให้เราเป็นเป็นเด็กผู้หญิง
อ่า
ก็เรียนเปียโนบัลเล่เต้นแจ๊สแล้วก็เสริมสร้างบุคลิกภาพรำไทยเรียนทุกอย่างคือแพทเป็นทุกอย่างเลยพี่จ๋าแล้วก็แพทเป็นคนตอนเด็กไม่กล้าพูดกับคนเอาแบบเหมือนถ้าสมมติว่าเดินทางไปไหนกับคุณแม่แล้วหลงแม่ก็จะบอกเอ้าแพทถามให้แม่หน่อยแพทก็จะแบบไม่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 แม่คุยเลยแม่แม่คุยเลย
หลบตา
ชายจะเป็นคนไม่ค่อยคุยกับใครแม่ก็เลยแบบให้เรียนให้มีเพื่อน
อืม
ไม่รู้ว่าทุกวันนี้แม่คิดผิดหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกจากตอนถึงวันนี้ มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
คนละคนมาก
ตั้งแต่เด็กแพทไม่เคยคิดว่าแพทจะเป็นดารานะ
อืม
วินาทีแรกคือแพทอยากเป็นครูหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเพราะด้วยสังคมเนี่ยพี่รอบๆข้างพี่สะใภ้หรืออะไรเงี้ยเขาเป็นแอร์
อ่า
รู้สึกว่าอ๋อดูเลอค่าดูแบบ
อยากเป็นแอร์
สูโอ้ยดูสง่าก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นแอร์
เออ
ไอความใฝ่ฝันนั้นก็แบบพอยิ่งโตแล้วเผอิญว่าก็มีโมเดลลิ่ง สังกัดหนึ่งเขามายื่นนามบัตรให้แพทก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานในวงการเป็นโฆษณาเอ็กซ์ตร้ามาเป็นตัว main ได้ลงนิตยสารวัยรุ่น
อืม อืม
ก็เถอะมาเป็น เอ็ม วี แล้วก็จากตรงนั้นแล้วก็ขยับมาเป็นละคร
เข้ามาเป็น power tree ป้าของแพท
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง ตอนนั้นแพทเล่นละครคู่กับพี่ปอ
เรื่องแรกลิขสิทธิ์หัวใจ
เป็นไงบ้าง
แพทจำได้ว่าก็พอพอมีคนรู้จัก
อืม
แต่มาดังสุดๆคือบาปรักทะเลฝันที่ทำให้แพทมีงานเยอะเลยอะค่ะคือบาปรัก
อือหือ เล่นคู่กับเหมือนกันเหมือนกัน
กับพี่ปออีก แล้วก็กลายเป็นว่าสมัยนี้เรียกคู่จิ้น
อ่าอ่าใช่ใช่
สมัยแพทเรียกคู่ขวัญ
เออเออ เธอยังทันคู่ขวัญนะเนาะ
คู่ขวัญ
สันติสุขจินตลาเนาะ
คู่ขวัญเป็นคู่ขวัญกัน
แพทเป็นคนที่เข้าวงการมาแล้วพูดกันจริงๆเลยนะ
สิบปีแล้วจ้ะ
เป็นเป็นนางเอกที่มีทั้งคนชอบและมีคน
เกลียด
เออ
แพทว่ามันเป็นปกติของ
อ่า
ของดารานะพี่จ๋าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมองเรา
อืม
perfect
อืม
เอาอย่างณปัจจุบันนะพี่จ๋าแพทยังเห็นมีเพจ anti คนนู้นคนนี้ซึ่ง
อ่าถูก
สำหรับเราเรามองว่าไป anti เขาทำไม
อืมอืมอืม
มันไม่ต้องเปรียบเทียบกับแพทเลย
อืมอืมอืม
เราไม่ได้เกิดมาสวยหรูหรือแบบ
อืมอืม
สมัยเราเกิดมาเราคงเก่าไปแล้วด้วยเราไม่ได้มีหมายถึง
โถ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 ไม่กลับ
ไม่ได้มีแฟนคลับไงที่คอย protect เราเหมือนเราโตขึ้นมาด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นเราเลยแข็งแกร่งมากพี่จ๋าที่จะรับได้ทุกอย่าง
อ่าอ่า ณวันนั้นเรางงมาว่าแบบเฮ้ยทำไมอะเราไปทำอะไรให้เขาทำไมถึงต้องมาโกรธ
ตอนแรกๆแรกๆไหมพี่จ๋าคือคืออะไรคืออะไรคะ
เราขนาดนี้อ่า
รู้จักกันเหรอ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อืมรู้เรื่องเราดีจุง
เออเออเออ
เรายังไม่รู้ดีเท่านี้เลยอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆเราก็ถึงได้เข้าใจว่าก็เพราะเรายังอยู่ในความสนใจ
เออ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  อืมอืมอืม
เราถึงมีคนพูดถึง
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มีอะไรเพราะมันอาจจะหลุดความสนใจไปแล้วซึ่งมันกลายเป็นผลดีกับเรา
อืมอืม อ่า
กับงานเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพี่จ๋าแพทก็เลยเออก็โอเคนะก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือสุดท้ายเราก็ยังอยู่
อ่า อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อยู่ในวงการมาสิบปีเป็นหนึ่งในในนักแสดงที่เล่นได้ทั้งบทนางเอกและบทนางร้ายเป็นยังไงบ้างการทำงาน
ใช่ค่ะ แพทจะบอกว่าสนุกมากคืออยู่ในวงการแพทได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ มันเจ๋งจริงวันแรกที่เรามาเออเราได้เป็นแบบอีกบทหนึ่งพี่จ๋าแพทจะได้เล่นเป็นแบบดราม่าหน่อยๆ
อืม อืมอืม
ร้องไห้แล้วจากดราม่าอยู่ดีๆก็เปลี่ยนมาเป็นแก่นแก้วแสนซน
อืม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 
จากที่นี่จากจากบ้านของอาจิมเลยเล่นเป็นแฝดตัวหนึ่งเรียบร้อยใช่ค่ะ
อืม อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่ ของพี่เจษ
ของพี่เจษใช่ไหมกิ่งแก้วกาฝากแล้วทำให้คนได้เห็นว่าแพทน่ะเล่นแก่นได้
อ่า กิ่งแก้วกาฟา เล่นได้ อ่า
หลังจากนั้นก็มีแต่งานที่เป็นแบบแนวแบบเนี้ย
อืม
เข้ามาอีกหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแพทก็ได้รับโอกาสอีกหนึ่งรอบก็คือของพี่จ๋าเรื่องรักประกาศสิทธิ์ที่ทำให้คนได้รู้อีกว่าแพทเล่นไลน์ได้ด้วย
อืม รับประกาศสิทธิ์อืม อ่า
แล้วคนก็มาติดจริงๆคือไอโกะมันก็ happy แล้วนะเพราะว่าการที่เราได้เล่นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันทำให้คนจำได้ตั้งแต่แพทได้เล่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแพทมองแค่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นนางเอกหรือพระรองเพื่อนนางเอกหรือต้องเป็นตัวดีคุณถึงจะมีคนจดจำ
อืม อืม อืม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  อืม
คุณสามารถเป็นที่นิยมได้ถ้าคุณเล่นแล้วดี
อืม
เล่นแล้วคนจำคุณได้แค่นั้นพอ
ทุกวันนี้แรงผลักดันที่ทำให้แพททำงานในทุกวันนี้คืออะไร
ครอบครัวค่ะพี่จ๋าในชีวิตเนี่ยแพทเจอผู้ชายมาเยอะทั้งสูงที่สุด
อืม
และต่ำที่สุด
อืม
แพทกล้าพูดนะคะแล้วแพทก็ได้วัดจากใจคือแพทเป็นคนติดมากพี่จ๋าหลายๆคนจะมองว่าโหแพท-ณปภาเฮ้ย
อืม อืมอืม
ไม่เลือกหน่อยวะ
อืมอืม
หรือเฮ้ยโอ้เอาแบบนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะแพทไม่ได้มองคนที่ตรงนั้นแพทวัดทุกอย่างด้วยตัวของแพทเองแพทไม่มีทางรู้
อืมอืม อืม อืม
สูงที่สุดแพทก็วัดมาแล้วว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
เขาก็ไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดบางคนคบกันเนี่ยเอาแต่เราไม่เอาครอบครัวเราแพทก็รับไม่ได้
อืม อืม อืม
บางคนเหมือนจะเอาทั้งครอบครัวทั้งเรา มันก็เหมือนจะไม่ใช่
อืม
คือสูงที่สุดอย่างที่บอกคือเป็นไฮโซ
อืมอืม
อย่างที่เป็นข่าวกันมาตลอด
อืม ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่จะลองคบเด็กก็แล้วเด็กกว่านิดนึงก็แล้ว
เด็กกว่ามากก็แล้ว
ยังไม่ใช่ เด็กกว่ามากก็แล้วหรือต่ำที่สุดแล้วต่ำที่สุดแพทไม่หมายถึงว่าต่ำที่สุดคือหมายถึงเกณฑ์ของแพทนะคะ
อืม
ไม่หมายถึงเขาต่ำนะหมายถึงเกณฑ์ที่เราตั้งไว้อะต่ำที่สุดในเกณฑ์เราแล้วคือไม่มีอะไรเลยมีมอเตอร์ไซคันเดียว
อ่าอ่า อืมก็ก็ยังไม่ใช่
ก็คบกันมาแล้วก็ยังไม่ได้พี่สาเพราะนั้น ปลายทางนะตอนนี้เรื่องครอบครัวที่แพทให้ข่าวไปว่าที่แพทไม่แต่งคือแพทพูดจริงๆนะพี่สาแพทไม่ได้สร้างกระแสนะคะ
อืม
แพทเป็นคนตรงไม่แต่งคือแพทมองว่าถ้าวันนี้แพทได้คนรวยและเขามีปัญญาจัดจัดไปเลยนะ
อืม
แต่ถ้าคุณฐานะกลางๆ
อืม
อย่าจัด
อืมเก็บตังค์
เก็บเงิน ไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่าแต่เก็บ
อืม
เผื่อแม่ฉันด้วย
อ่าอ่าถูก
ต้องใช้ตังค์เยอะไหนจะพี่แม่พ่ออีกแพทไม่รู้
อ่า อ่า อืม
หรือถ้าจะให้แพทควักไปจัดก็ไม่ใช่
ควักอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วครอบครัวของฝั่งแม่ก็ไม่ได้ญาติก็ไม่ได้มีแล้ว
อืมอืม
จัดให้เพื่อนมากินปาร์ตี้ก็คงไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยว
ปาร์ตี้เฉยๆก็ได้
ก็ได้แพทก็เลยที่บอกไปว่าที่จะไม่แต่งคือคิดอย่างนั้นจริงๆแพทแค่อยากมีครอบครัวค่ะพี่จ๋าครอบครัวคือคนที่เขาสามารถมาทดแทนในส่วนที่เราขาด
อืม อืม
วันนี้แพทใช้แรงในการดูแลแม่
อืม
พี่พ่อ
อืมอืม
ครอบครัวทั้งหมดแพทอยากหาอีกคนนึงอะมาดูแลแพทคุณไม่ต้องให้เงินก็ได้คุณให้ใจกับแรงก็พอ
อ่า อ่าแล้วมีไหมนะวันนี้
ยังหาไม่เจอไม่พูดเลย
ที่เป็นข่าวล่าสุด
คือเหมือนจะดีแต่สุดท้ายแล้วแพทก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะพี่จ๋า
อืม
เขาได้ทำในส่วนของเขาแล้วและเขาเคยทำดีมากนะพี่จ๋าแต่มันก็มีช่วงจังหวะชีวิต
อืม ที่มันอาจจะไม่ไม่ไปกันไม่ได้
ใช่ มันอาจจะยังยังไม่พอดีกันอะไรเงี้ยแล้วแพทก็ไม่ได้หมายความว่าวันเนี้ยไม่พอดีแพทก็ยังบอกไม่ได้ว่าวันหน้า
อืมมัน
ถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้
มันอาจจะพอดีก็ได้
มันอาจจะพอดีก็ได้
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อพูดถึงเรื่องครอบครัวมาขนาดนี้ช่วงหน้าเดี๋ยวขอถามเรื่องคุณแม่และครอบครัวกับแพท-ณปภาค่ะ Hashtag switch Hashtag switch กลับมาช่วงนี้ขอคุยเรื่องครอบครัวหน่อยย้อนกลับไปนิดนึงแพทในชีวิตเด็กๆตอนเด็กๆคำว่าครอบครัวของแพทประกอบด้วยใครบ้าง
ตอนแพทเด็กๆนะพี่จ๋าครบเลยค่ะพ่อแม่ลูกพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่โตมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกคือเขาแยกแยกบ้านเฉยๆแต่แค่อยู่ในรั้วเดียวกันเหมือนแม่อยู่หลังนี้พ่ออยู่อีกหลังนึงแต่เราก็ถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเหมือนไข่ในหินคือ
อืม อืม เขาแยกบ้านกันอืม อืม อืมอืม
ทุกอย่างก็ดูแบบ happy อะไรเงี้ยมีความสุข
ความสัมพันธ์กับคุณพ่อในวันตอนเด็กๆเป็นยังไง
คือเราสนิทกับคุณแม่มากกว่าค่ะพี่จ๋าแพทนอนกินนอนกับเขาแม่ไปรับไปส่งที่โรงเรียน
อืม อืม
เราไม่ได้รู้อะไรมากมายไงคะเราก็เออก็เนี่ยเวลากินข้าวเย็นก็บางวันก็ยังกินด้วยกันเราก็ยังคุยกับพ่อเราปกติอะไรเงี้ยเพียงแต่แค่เหมือนเราแค่รู้สึกว่าอ้าวทำไมเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
อืม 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 ทีนี้มาเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่ตอนอายุเท่าไหร่
เริ่มโตแล้วเริ่มถามเยอะเริ่มมีคำถามเยอะอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่เขาก็เหมือนอธิบายแค่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าเหมือนตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วก็อ๋อ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม
เข้าใจได้แต่คือก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะเพราะเรายังเห็นว่า
อืม ก็ยังเห็นเขาอยู่
อยู่ด้วยกันจนพอเราโตมาสักสิบเก้า ยี่สิบเนี่ย
อืม
มันเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะคุณพ่อมีครอบครัวใหม่ด้วยในระหว่างทางนั้นเนี่ยแพทไม่แน่ใจว่าท่านมีหรือไม่มีหรือเราไม่รู้
อืมแต่เราเพิ่งมารู้ชัดเจนเอาตอนเราอายุโต
ชัดเจนตอนเรายี่สิบใช่ค่ะพอคุณพ่อเขาเลือกเลือกเลือกอีกคนนึงเนี่ยตอนนั้นน่ะที่บ้านรับไม่ได้
อืม อืม
แม่ก็รับไม่ได้พ่อก็รับไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องแยก
ก็แยกบ้านจากที่เคยจากที่เคยอยู่รั้วเดียวกัน
เราเป็นคนขอ คุณแม่เป็นคนขอให้คุณพ่อออกไปแต่เราเรารู้สึกเรายังรับไม่ได้เราก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งเลยให้อยู่ด้วยกันก่อน
อืม อืม
ซึ่งกลับกลายเป็นเหมือนเป็นผลร้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ทำให้คุณแม่ยิ่งเครียดหนัก
อืม
และทำให้ป่วยเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าพออยู่ได้สักพักคือคุณพ่อเขาเขาเอาฝั่งนู้นจริงๆอ่ะเขารักฝั่งนู้นมากกว่าจริงๆเราก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรดะตอนนี้เราเริ่มโอเคแล้วกับ
อืม อืมอืม เราเข้าใจละ
ทุกอย่างออกเลยดีกว่า
อืม
เราคุณพ่อออกไปได้แค่ไม่นานนะคะคุณแม่ก็ทรุดเลยถูกไหม
ณวันนั้นคือกี่ปีมาละ
หกปีแล้วค่ะ
โอเค
เรายังเรายังไม่ได้รู้เรื่องเราก็เออเขาก็อยู่กับเรา
อืม
พูดยังเรียกชื่อเหมือนเดิมก็อาจจะแค่ลืมบ้างเราเลยไม่ได้ช็อกกับคำว่าอัลไซเมอร์
อืม อืม
เพราะเขาไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือผ่าตัด
อืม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 ไม่ได้มีสภาพของการเป็นคนป่วยหรือไม่มีเลย
เออถ้าเป็น ไม่เลยเราก็เลยไม่ได้ช็อกการไปหาคุณหมอก็ก็ไปปรึกษาก็ไปเออรักษาแต่อาการท่านทรุดมากคือเหมือนคงตรอมใจอะไรหลายอย่างด้วยและคนที่เขาเพิ่งป่วยเนี่ยพี่จ๋าเขารู้ตัวนะคะว่าเขาลืมและยิ่งเขารู้และเขาจำไม่ได้คือยิ่งเขานึกเนี่ยมันยิ่งทำให้อาการยิ่งแย่ลงแย่ลงโดยที่เขาและเราก็ไม่รู้เออแม่เนี่ยทำ
อืม เขาเครียด อืม
ทำหายหายที่ไหน
ยิ่งเค้นยิ่งเครียด
ยิ่ง เครียดเราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันหนักทำไมมันหนักเร็วจังภายในปีเดียวเนี่ยแม่เริ่มที่จะถามคำถามเดิมๆบางทีถามเพื่อนแพทหนูชื่ออะไร
อืมอืม
เอ๊ะหนูหนูชื่ออะไรนะมาจากไหนนะสองครั้งแล้วพี่จ๋า
อืม
เนี่ยเราก็เลยพอพอเราเริ่มรู้สึกมันอยู่บ้านไม่ได้แล้วแม่มันมันต้อง
อืมอืม
อะไรสักอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าเขายังไม่ได้เต็มที่ของการเป็นอัลไซเมอร์ยังไม่สุดเขาก็มีความรู้สึก
ซึ่งมันมีคนเนี่ยมันเป็นความทรมานละเพราะว่า
ใช่
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะเขามียังมีความรู้สึกแล้วก็เขายังจำได้บ้างไม่ได้บ้างพอแพทส่งเขาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเขารู้สึกว่าเหมือนเขาโดนทิ้งอ่ะก็จะมีโทรศัพท์โทรหาแพททุกวัน
อืม ว่า
แม่เนี่ยด่าพยาบาลทะเลาะกับหมอ
อืม
วิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลปีนกำแพงเก็บเสื้อผ้าย้ายกี่โรงพยาบาลก็เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้จนแพทบอกเอ๊ะถ้าสมมตินะพี่จ๋าเราทำแบบนี้ต่อไปแพทว่าอาการแม่น่าจะหนักเพราะเขาเครียด
ถูก
เขาคิดว่าเราทิ้งเขาแล้วนี่คือคือที่ใหม่
อ่า อืม
แล้วเขาก็ไม่ชอบที่เนี่ย
อืม
มันจะทำให้เขารู้สึกเหมือนยิ่งเครียดเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นขอแค่ยามารักษาแล้วกัน
เครียด อืม
แล้วก็ขอให้แม่มาอยู่บ้านซึ่งมาช่วงแรกๆเนี่ยคนป่วยแรกๆอารมณ์จะโหโดดมาก
แปรปรวนที่สุดอืมสวิง
อยู่ดีๆก็ร้องไห้เศร้าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งร้องจนแพทแบบร้องแพทแบบแพทจะตายแล้วพี่จ๋าอยู่มาวันนึงก็โกรธทุบกระจกด่าคนนู้นคนนี้เป็นอย่างเงี้ยเริ่มจากการที่ลืมคำถามลืมลืมว่าไปที่ไหนแต่ยังจำลูกจำทุกคนได้ใช้ชีวิตปกติหลังจากลืมก็เริ่มไม่ค่อยจะจำเรื่องปัจจุบัน จำได้ไม่เกินห้านาทีหลังจากนั้นเริ่มพูดแต่เรื่องอดีต
อ่า
เรื่องอดีตสามสิบปีไปแล้ว
อ่า
เรื่องที่มันเป็นเรื่องเก่า
อ่า
หลังจากนั้นก็จะไม่จำเรื่องใหม่อีกเลยไม่จำลูกไม่จำชื่อลูกไม่จำชื่อแพทหนักที่สุด
นี่คือในระยะหกปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะไม่พูดอะไรอีกเลยเรื่องเก่าก็จำไม่ได้เรื่องใหม่ก็ไม่จำแล้วด้วยและถ้าหนักไปกว่านั้นที่คุณหมอเคยบอกก็คือว่าผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยที่อาการที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลคือลืมการใช้ชีวิตลืมการกินว่าเคี้ยวยังไงดูดน้ำยังไงกลืนน้ำยังไง
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือต้องนอนโรงพยาบาลให้อาหารทางน้ำเกลือหรืออะไรอย่างเงี้ยคือด้วยของคุณแม่เนี่ยท่านเป็นคนอารมณ์ดีพี่จ๋าคือเวลาแพทดูแลท่านน่ะแพทจะไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยบังคับ
อืม อืม อืม
เอาเท่าที่ได้เหมือนประหลาะเด็กอะค่ะตอนที่แกยังไม่ยังไม่หกล้มยังไม่ยังเดินได้ก็จะคอยแบบอาบน้ำไหมอ่าไม่อาบไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีไปถามใหม่
อืม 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 อ่าอาบน้ำไหม
อาบน้ำไหมอ่าอารมณ์ยังไม่ดีเลยอ่าอีกสักยี่สิบนาทีค่อยไปถามใหม่จะต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วคนดูแลเนี่ยช่วงแรกๆแพทยอมรับเลยว่าหนักมากเพราะแพทก็เหวี่ยงเหมือนกัน
อืมอืม
<coughs> ด้วยความที่
เราก็ทำงานด้วย
เราก็ทำงานด้วยแล้วก็ในสิ่งที่เขาทำบางทีเราลืมไปว่าเขาป่วยพี่จ๋าแพทก็พยายามใช้เหตุผล
อืมอืม
แม่คะทำแบบนี้ไม่ได้แม่รู้ไหมถ้าแม่ทำแบบนี้คนแบบนี้คนนี้จะเดือดร้อนนะ
ซึ่งเขาเขาไม่
ยิ่งทำให้เขาเครียดว่าแพทพูดอะไรอ่ะทำไมแพทต้องโวยวายทำไมแพทต้องชักสีหน้า
อืม อืมอืม
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่พี่จ๋า
อืม
กว่าแพทจะ เก็ตกับโลกนี้แล้วกว่าจะทำความเข้าใจก็ก็ใช้เวลาเพราะในทุกๆวันแพทก็ต้องนั่งกลับมานั่งคิดว่า แม่เราป่วยนี่หว่า
อืมใจแพทเป็นยังไงในวันที่เขาจำเราไม่ได้
เฉยๆอะค่ะเฉยจริงๆพี่จ๋าคือแพทไม่ได้ต้องการให้เขาเรียกชื่อเราได้เราแบบมองตากันเรารู้อะว่าเรารักกัน
อืม
เราอยู่ด้วยกันมาตลอด
อืมอืม
มันเป็นความสัมผัสที่มันไม่รู้จะพูดยังไงพี่จ๋าคือเราเราดูแลเขาทุกวันอะ
อืม อืม
เรารู้ว่าทุกรอยยิ้มของเขาอะมันไม่ได้แค่ยิ้มไปอย่างนั้นอะ
อืมเขามันยิ้มให้เราจริงๆ
มันมันมีความหมาย ใช่
ทีนี้ในวันที่มันแย่ขนาดเนี้ยก็มีเรื่องกับทางฝ่ายคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ณวันนี้เป็นยังไงโอเคไหม
โอเคทุกอย่างนะคะพี่จ๋าทุกอย่างมีทางออกจริงๆคือแพทรู้สึกว่าไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้ต่อให้หนักกว่านี้แพทก็รับได้จริงๆนะพี่จ๋าหลายๆคนอ่ะจะชอบแบบแพทเก่งจังเลยแบบแพทจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณมายืนจุดจุดของแพท
อืม อ่า
คุณจะเป็นไปเองโดยปริยายแต่ณวันนี้คุณยังไม่เคยเจอไงคุณก็เลยรู้สึกมันยากไปหมดแค่คุณคิดคุณก็รู้สึกว่ามันยากแต่ถ้าวันหนึ่งได้อยู่ในจุดอย่างที่แพทเคยอยู่แล้วมันจำเป็นจะต้องทำจริงๆคุณจะมีวิธีการรับมือกับมันเอง
อืม อืม
อย่างเรื่องของป๋าอย่างเงี้ยแพทก็ต้องยอมรับว่าเออแพทก็ช็อกตอนแรกที่อยู่ดีๆก็มีหมายศาลมาแพทก็คิดนะทำไมเราไม่คุยกันพ่อลูก
อืม อืม
มันคุยกันได้นะ
อืม
เรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเลือกวิธีนั้นอาจจะเป็นตัวเขาคิดว่าวิธีนั้นดีที่สุด
อืม
ไม่เป็นไรงั้นเรามาว่ากันต่อในเมื่อตรงนั้นตัดไปละ
อืม อ่า
อ่ะคิดไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นก็มาต่อกันตรงนี้
อืม
สุดท้ายแพทก็คิดแค่ว่านั่นก็คือพ่อสุดท้ายก็คือพ่อจะมากจะน้อยเราก็ต้องให้
อืม เราก็จะดูแล อืม
และสิ่งหนึ่งที่ทำให้แพทคิดได้แพทเพิ่งคิดได้ไม่นานนี้พี่จ๋าอยู่ดีแพทก็ตรงเรื่องเรื่องเมียใหม่พ่อกับพ่อเพราะรู้สึกตัวเองเจอมาหนึ่งรูปแบบกับความรัก
คือ
ว่ามันเกิดขึ้นได้นะหมดรัก
มันหมด
แพทไม่ get พี่จ๋าแพทไม่ get หมดรักคืออะไร
อืม
ต้องมีคนอื่นแพทไม่ดีตรงไหนแต่พอแพทก้าวมาเนี่ยก้าวข้ามช่วงจังหวะนั้นมาเนี่ยแพทกลายเป็นคนเข้าใจป๋าไปเลย
อืม มันหมดรักกันได้แล้วมันไม่ใช่ความผิดของใครเลยด้วย
ได้ ใช่คือแพทเพิ่งเข้าใจคือแพทเพิ่งเกิดกับตัวเองว่าแพทเคยรักคนคนหนึ่งมากพี่จ๋ามากจนให้ได้ทุกอย่าง
อืม
จริงๆไม่เคยคิดจะให้ใครขนาดนี้อยู่มาวันหนึ่งทำไมเรารู้สึกเราเบื่อเขาจัง
อืมมันไม่รัก
ทำไมเรารู้สึกเราท้อเรา ไม่อยู่ใกล้เขาเรารู้สึกเหมือนขมคอตลอดเวลาแบบ
ขมคอ
แพทเลยแบบ มานั่งคิดว่าคนเรามันมีหมดรักได้จริงๆ
เออ
คือเราอยู่ด้วยกันถ้าเราไม่เติมรักให้กันนะพี่จ๋ามันก็หมด
อืม
และแพทก็เชื่อว่าคู่ของแพทกับแม่กับกับป๋าค่ะน่าจะอยู่กันมานานจน
ไม่ได้เติม
ไม่ได้เติมมีแต่ใช้
อืม
การที่ป๋าหมดรักก่อนแม่เขาก็ไม่ผิด
อืม
และการที่แม่แพทเป็นแบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่ใครผิด
ไม่ได้มีความเป็นความผิดของใคร
ณวันนี้แพทมองว่าอย่างน้อยที่สุดนะป๋ามีอีกคนนึงที่ดูแลเขาได้แทนแม่
อืม
เพราะแม่แพทดูแลเขาไม่ได้
อืม
ถ้าแพทดึงเขามาก็จะกลายเป็นภาระกันไปใหญ่
อืม
แต่ณวันนี้มีอีกหนึ่งคนอะมาดูแลพ่อเราแทนอะในวันที่แม่เราทำหน้าที่นั้นไม่ได้แล้วอะ
อืม
มันก็โอเค
ตายละ
มันก็โอเคพี่จ๋า ไม่มีอะไร
มีความสุขทุกวัน
ทุกวันค่ะแพทแค่จัดตารางตัวเองเป็นแค่นั้นเองแพทยอมที่จะตื่นเช้าในระหว่างที่ทุกคนอยากจะนอนก่อน
อืม อืมอืม
แพทยอมที่จะตื่นเช้าเพื่อได้เติมในส่วนของคุณแม่ในวันที่แพทไปทำงาน
อืม อืม
แพทเลือกแบบนั้นไงคะแพทบางทีแพทไม่มีงานแพทตื่นสิบโมงก็ได้เดี๋ยวพี่เลี้ยงก็ดูแต่ใครจะมาดูแลดีเท่าเราใครแม่อยากจะเจอใครมากกว่ากัน
อืม แต่ อืม เราเอาเวลาคืนมาไม่ได้ด้วย
ใช่แพทก็ตื่นเช้าขึ้น
อืม
ได้ทำอะไรมากขึ้นมีเวลามากกว่าคนอื่นครึ่งหนึ่งแพทใช้เวลาช่วงเช้าดูเขาแล้วแพทได้พักไหมโอ้ก็หลับตรงนั้นแหละค่ะดูเสร็จก็โอ้น้องหัวนอนชนกันค่ะ
อืม <laughs> เออ
ก็นอนกับแม่สักบ่ายๆไม่มีอะไรทำเข้าวัดสวดมนต์ทำหมดทุกอย่างพี่จ๋าสวดมนต์โอ้ชื่นใจกลับมาสี่โมงดูแม่ต่อ
อืม อืม
หรือถ้าวันนี้แบบวัดพักก่อนอยากไปแอลผู้ชายก็ไปเที่ยวไหนก็ไปสี่โมงคุณก็มาดูหรือถ้าคุณว่าอุ๊ยกระชั้นชิดไปคุณก็รอให้แม่หลับก่อนเพราะแม่ก็ไม่ได้หลับดึกเลยสองทุ่ม
อืม อืม อืมอืมอืม
คุณอยากจะไปแต่ละแต่แต่ไปแอลไปกิ๊กกิ้วที่ไหนก็ได้
อืม
ชีวิตมีแค่นี้เองพี่จ๋าในวันที่ไปเที่ยวต่างประเทศก็อยากไปแต่ไปเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่เรื่องดูแม่เนี่ยเราไม่รู้เขาจะให้อยู่ให้เราดู
อีกนานแค่ไหน
อีกนานแค่ไหน
ตอนนี้ดูเขาอยู่ให้เราดูอยู่กับเขาก่อน
ดูกับเขาก่อนเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้พี่จ๋าแพทคิดแค่นี้
อืม
แล้วความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือแต่ก่อนรถคันละสี่ห้าล้านควักจ่ายเลยก็สวยก็แบบรวยอะเนาะ
<laughs>
มีตังค์ก็พูดยากเหลือ
เหลือ
ก็ซื้อเลยอย่างนี้ตอนนี้เหรอจะควักอะไรเป็นของตัวเองนะคิดแล้วคิดอีกพี่จ๋าขั้นแรกคือที่บ้านเรา มีความสุขหรือยังที่บ้านเรากินอิ่มแล้วหรือยังเออถ้าที่บ้านเราอิ่มแล้วอ่ะส่วนที่เหลือถึงจะ
อืม อืม ว่ากัน
ว่ากันอีกที
ความสุขของแพทค่ะความสุขของแพทในวันนี้
ความความสุขของแพทคงเป็นคงเป็นแพทแหละค่ะแพทรู้สึกแพทเป็นแพทนี่มีความสุขมากๆ
อืม
จนแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องการอะไรแล้วแพทไม่ไม่มีความต้องการอะไรนะพี่จ๋าไม่ได้อยากได้รถหรูไม่ได้อยากได้แฟนรวย
อืม อืม
ไม่ได้อยากไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้อยากเลยเลยแพทอยากเป็นอย่างเงี้ยพอเราได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างพี่จ๋าความสุขมันมาเอง
อืม อืม
มันมาเองจริง
แพทวันนี้ขอบคุณมากพี่ได้ได้ฟังอะไรดีๆเยอะมาก
ๆไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่า
ไม่เชื่อจริงๆคุณพระช่วย
แพทจะมีสาระ
อืมสวยมากด้วยจริงๆขอให้น้องโชคดีได้เจอคนที่เขาพร้อมจะดูแลนะ
จริงๆ อ่ะแน่นอนค่ะ เอาเอาเอาเท่านั้นจริงๆได้สาธุค่ะ
แบ่งเบาภาระกันไป ขอบคุณมากนะคะแพท
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะเรามีขนมมาแนะนำนะคะต้องเรียกว่าเป็นขนมที่ทุกคนชอบทานแล้วก็จริงๆทำง่ายมากนะนั่นก็คือบานอฟฟี่ค่ะส่วนผสมมีไม่เยอะแต่วันนี้ที่เราจะมาสอนทำก็คือการสอนทำซอสคาราเมลนะคะคอยคนไว้นิดนึงนะคะไม่งั้นมันจะไหม้ก็อย่างที่เห็นมันก็ค่อยๆเริ่มละลายนะคะอย่ารอจนสีมันเข้มมากนะคะเอ๊ะจะจะบีบมะนาวลงไปนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลมันกลับมาเป็นเกล็ดเดี๋ยวเอาไปตั้งไฟอีกนิดนึงใส่วิปปิ้งครีมลงไปมั่นใจว่าคนอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จเรียบร้อยฮะ Banoffee Pie Salted Caramel ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดว่าความสุขมันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะไม่เชื่อค่ะเพราะว่าบางวันในวันที่มันมืดมนจริงๆเนี่ยมันยากที่จะมองเห็นนะคะแต่สุดท้ายแล้วความสุขมันอยู่ที่เรามองจริงๆค่ะมองให้สุขมันก็สุขมองให้ทุกข์มันก็ยิ่งทุกข์ค่ะมันอยู่ที่ตัวเรานะคะที่จะต้องรู้จักฝึกตัวเองให้มองโลกนี้ผ่านแว่นตาของความสุขให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ Hashtag Switch หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แพทอยากเป็นครูแพทอยากตีนักเรียนเหมือนวันที่ครูตีแพท
เดี๋ยวมันเป็นความมันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจที่ผิดมากนะแพท
แพทอยาก นี่คือความคิดเลยคือตีจังเลยตีจังเลยเฮ้ยมันหนุกตรงไหนวะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
จะเป็นครู
จะเป็นครู
เป็นคู่ขวัญกับทฤษฎี
เป็นคู่ขวัญกันอยู่แป๊บหนึ่งทฤษฎีก็ทำกายภาพอยู่ตอนนี้วิวแชร์ ก็สงสารนางอยู่ก็จะฝากความคิดถึงไปถึง ว่าหายไวๆนะพี่อย่างงี้
ได้เยี่ยมคู่ขวัญไหม
อ๋อไม่ไม่กลัวไปตามกันก็บอก
Hashtag switch.